ยนไปตามกาลเวลาค่ะ ซึ่งมันกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่า ตอนนี้เขาพอใจอยู่เท่านี้โชว์ได้เท่านี้ แต่ก่อนเนี่ยต้องปิดหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งแต่ถ้าถามว่าย้อนกลับไปเมื่ออดีตจริงๆเนี่ยเขาก็แก้ผ้าเดินกันนะคะ ซึ่งบรรทัดฐานสังคมเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดเป็นเอ่อเป็นอะไรได้ตายตัวค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ซึ่งไม่แน่อีกสิบปีข้างหน้าเขาอาจจะเปิดอาจจะเปิดกว้างในเรื่องของการแต่งตัวมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าแกวทำตามบรรทัดฐานสังคมไหม แกวอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างบรรทัดฐานกับสิ่งที่เกินบรรทัดฐานมากกว่า จะบอกว่าเกินไปก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะมันก็ไม่ได้เห็นหัวนม แล้วมันจะอยู่ในบรรทัดฐานไหม มันก็ไม่ใช่ มันก็เกินครึ่งนมมาแล้ว ซึ่งอาจจะอยู่ในระหว่างสีเทามากกว่า นั่นก็คือไม่ดำไม่ขาวค่ะ อะไรประมาณนี้ เข้าใจไหมคะ งง แกก็งงเหมือนกัน พูดอะไรไม่งง ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารู้เรื่องเท่าไหร่
แล้ว